สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ก็เราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ จัดได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมคัดมาให้เลย สี่ คู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้มวยดีจริงนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับ รักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับ เจอกับทางด้านเจ้าเบอร์หนึ่งสอสละชีพ มีการต่อน้ำหนักให้กัน สอง ปอนด์ด้วยกัน หนึ่งร้อยสาม กับ หนึ่งร้อยห้า รักภูหลวงมาลดไป หนึ่งจุดหก ส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยมาลดไป จุดหกเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่ารักภูหลวงช่วงหลังมันสะดุดแล้วไฟล่าสุดเนี่ยสะดุดให้กับอีคิวซังกับเพื่อนร่วมค่ายของทางไอ้เจ้าเบอร์หนึ่งนี่แหละ แต่ผมบอกให้เลยว่ามันคนละชื่อคนละชั้นคนละเบอร์คนละไอ้นี่กันเลยนะครับ รักภูหลวงดีกว่าเยอะมากนะครับ ชอบรักภูหลวงครับประเภทมวยซ้ายจังหวะมือครบเครื่องนะครับ ก็มาสะดุดแพ้แค่ไฟเดียวเนี่ยก่อนหน้านี้นี่ก็ไม่มีตัวสู้แล้วนะครับ ไฟนี้ก็เลยต้องต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ด้วยกันข้ามมาที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นคู่ของทางด้านเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์เจอกับผาด่านแก้วสำริดต่างสไตล์กันเลยเจอกันหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่ากัน เพชรเมืองกันเนี่ยลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนทางด้านผาด่านก็ลดไปหนึ่งปอนด์เท่ากันนะครับรูปร่างเนื้อตัวปาดหัวตัวเท่านะครับคู่นี้ปาดหัวตัวเท่า ต้นๆทางด้านไอ้เจ้าผาด่านเนี่ยอันตรายเพราะว่าเป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับล่าสุดในแพ้อีคิวสั่งมานะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้เพชรตนเป๋มา ส่วนเพชรเมืองกันนะครับประเภท มวยขวานะนะครับต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาผลักเตะนะครับผลักดันเตะผลักดันเตะตัวนี้ผมโคตรชอบเลยแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะฝีมือช่วงหลังชนะมาสามฟอร์มรวดเลยนะครับฉะนั้นแล้วกำลังอยู่ในความที่มั่นใจผมจัดไปที่ได้ในเจ้าเพชรเมืองกันแล้วกันนะครับมาถึงคู่รองรายการครับ อีคิวซังนะครับสอสละชีพนะครับเจอกับเพชรตนเป๋ชอห้าพยัคฆ์หนึ่งร้อยหกปอนด์เท่ากันอีคิวซังเนี่ยมาลดไปจุดสี่ส่วนทางด้านเพชรตนเป๋เนี่ยมาลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้รูปร่างเนื้อตัว อี คิว ซังใหญ่กว่าเยอะมากนะครับไอเด็กคนนี้เนี่ยผมตามมาตั้งแต่ตอนอยู่เกียรติเพชรละโคตรเก่งเลยนะครับประเภทครบเครื่องแล้วก็อัจฉริยะอนาคตยอดมวยแน่ๆนะครับสำหรับทางด้านไอ้เจ้า อี คิว ซังส่วนเพชรตนเป๋นี่ก็ประเภทแกนนะครับแกนแล้วก็เก๋าชกก็เป็นร้อยไฟแล้วก็ดูการผ่านมวยดีกว่านะครับแต่ก็เป็นประเภทที่เวลาโดนอัดหนักๆแรงๆแล้วก็ไม่ไหวอ่ะต้านจะไม่ไหวนะครับผมก็เลยชอบไปที่นั่นไอ้เจ้า อี คิว ซังนะครับยังไงดีกว่าแน่นะครับแล้วก็ข้ามมาที่คู่เอกของรายการครับเป็นการเจอกันของสุดยอดฝีมือทั้งคู่เลยนะครับไอ้เจ้าขุนศึกน้อยนะครับกระเป๋าลิงกี้หรือว่าบูมเด็กเซียนนี่แหละนะครับเจอกับทางด้านไอ้เจ้าฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันขุนศึกน้อยเนี่ยมาลดไป หนึ่งจุดสอง ส่วนฤทธิเดชเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับโดยที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับขุนศึกน้อยเนี่ยนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องฝีมือกับฝีมือดวลกันนะครับเหลี่ยมเชิงรวดเร็วนะครับนี่เป็นแฝดจากกระนวลนะครับเป็นแฝดน้องนะนะครับชกก็เป็นร้อยไฟแล้วเหมือนกันนะครับก็ช่วงหลังมีชนะน็อกหนึ่งสยามชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าแล้วก็ล่าสุดชนะน็อกยอดมวยอย่างทางด้านเจ้าเพชรจักรจันทร์ได้ในยกที่สามเตะก้านคอส่วนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับคนบุรีรัมย์ซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ซ้ายเจ้าน้ำตานะครับก็ประเภทมวยซ้ายฝืนครบเครื่องนะครับนี่ก็กระดูกการผ่านมวยเก่าเกมเช่นเดียวกันเบอร์ต้นๆเหมือนกัน นะครับมีแพ้เพชรจักรจันทร์นะครับชนะคะแนนไม้สังคำและก็เสมอเสมอท่านเจ้าฉัดพลอยมานะครับส่วนตัวผมผมยังชอบ ซ้ายเจ้าน้ำตามากกว่านะผมว่ามันจัดจ้านกว่านะครับแต่ก็ไฟนี้ก็ไม่ไม่ได้ง่ายหรอกแล้วก็ดูไม่ได้ดีกว่าทางด้านขุนศึกน้อยด้วยนะครับแต่ออกไปที่ทางด้านเจ้าฤทธิเดชละกันวันนี้ที่ผมให้เนี่ยนะครับก็จะมีรักภูหลวงนะครับเพชรเมืองกันอีคิวสั่งแล้วก็ฤทธิเดชนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยกันวันนี้ไปแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ